ครับขอกราบสวัสดี <coughs> นะครับผมจะถ่ายทำ คลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนดูชมกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ดูข้างหน้าไว้ก่อนนะครับ <coughs> มันคากรอบมันก็ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ชมก่อนนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ นะครับลง น้ำยานะครับ แท้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ออกวัดไหนก็ ดูเองนะครับเซียนดูเองนะครับ ดูเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่เป็น พระเจ้าตากสินมหาราชองค์ดำนะครับ เขาเรียกท่านองค์ดำนะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ ใครๆก็รู้นะครับในประเทศไทยของเราพระเจ้าตากสินมหาราชครับ สวยงามจริงๆนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับโทรถามก็ได้นะครับ แท้เลยนะครับ อันนี้ลงยา น้ำยาเงินนะครับ สี สีฟ้าหรือสีสีเขียวหน่อยนะครับแต่โทรศัพท์มันถ่ายมันเลยสีไม่ได้นะครับ ชมก่อนนะครับชัดเจนจริงๆนะครับ ดูสิครับ สุดยอดเลยนะครับ โทรถามก่อนได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ แท้เลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เนื้อกระไหลทองลงยานะครับ สวยงามจริงๆ เบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับ ถ้าสนใจถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับ